สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทางช่อง YouTube ของ ดีเจต่าย ผู้ชายสาย ไอ ที นะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่รายการคุยกันทุกวันอาทิตย์หายไป สอง สัปดาห์ เนื่องจากว่าคอมของ ดีเจต่ายถูกเล่นงานด้วยไวรัสเรียกค่าไถ่ โดยฝ่ายทุกฝ่ายถูกเข้ารหัส และก็ทำอะไรไม่ได้เลย ประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงต่อสัญญา และผู้พิการเข้ามาทำบัตรคนพิการเยอะ เลยไม่มีเวลามาจัดการกับคอม ตอนนี้มีเวลาแล้วจึงทำการแก้ไขจนเรียบร้อยครับ จนในที่สุดรายการคุยกันทุกวันอาทิตย์ก็กลับมาพบกันได้สักที ซึ่ง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเราจะมาคุยกันถึงเรื่องแฮกเกอร์แฮกบัญชีเราไปทำไม และเราจะมีวิธีรับมืออย่างไรถ้าตกเป็นเหยื่อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาติดตามไปพร้อมกันนะครับ ไปกันเลยครับ
เรื่องโซเชียลมีเดียนี่ทุกวันนี้มันแทบจะเป็นเหมือนอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเราไปแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ ขาดไปนี่เหมือนชีวิตหายไปส่วนหนึ่งเลย
แต่ก็นั่นแหละค่ะ พอเราฝากชีวิตไว้กับมันเยอะ ความเสี่ยงมันก็แอบตามมาแบบเงียบๆ โดยเฉพาะเรื่องการถูกแฮ็กนี่แหละค่ะ
อืม อันนี้น่ากลัวจริงครับ
เคยรู้สึกเสียวสันหลังวาบๆไหมคะ เวลาที่เห็นแจ้งเตือนแปลกๆ เราคิดว่า หรือว่าเราจะโดนไปแล้ว
เคยครับ ใจหายแวบเลย
เรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเบื้องหลังโลกของการแฮ็กบัญชีกัน โดยอิงจากข้อมูลของช่อง ไอ ที ยี่สิบสี่ Hours ที่ทำเรื่องนี้ไว้ดีมากๆ
ครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจกลยุทธ์ของแฮกเกอร์ พวกเขาต้องการอะไรกันแน่ และที่สำคัญสุดๆ คือเราจะสร้างกำแพงป้องกันตัวเองยังไง ให้แข็งแกร่งที่สุดค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า เวลาพูดถึงแฮกเกอร์เนี่ย ภาพในหัวมันจะเป็นเหมือนในหนังเลยใช่ไหมคะ แบบคนใส่ฮู้ดดำ
<laughs> ภาพนั้นก็มีส่วนจริงนะครับ
นั่งพิมพ์โค้ดรัวๆในห้องมืดๆ อะไรทำนองนั้นนะคะ
แต่เอาเข้าจริงวิธีที่ได้ผลที่สุด กลับเป็นวิธีที่เอ่อใช้จิตวิทยานำเทคโนโลยีซะอีกครับ
จิตวิทยาเหรอคะ
ครับ เริ่มจากวิธีคลาสสิกตลอดกาลที่เรียกว่า phishing เลยครับ
อ๋อ phishing
มันคือการสร้างเหยื่อล่อดิจิตอลขึ้นมา อาจจะมาในรูปอีเมล เอส เอ็ม เอส หรือข้อความแชทก็ได้ครับ
เด็ดที่ว่านี่ก็คือพวกลิงก์แปลกๆ ใช่ไหมคะ เหมือนข้อความที่ชอบส่งมาว่าคุณมีพัสดุตกค้างอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ นั่นคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลย คือเขาใช้ความกังวลของเรามาเป็นเหยื่อล่อ เป้าหมายของลิงก์ปลอมพวกนั้น ก็คือพาเราไปหน้าเว็บที่หน้าตาเหมือนของจริงเป๊ะ
เพื่อหลอกให้เรากรอกข้อมูลลงไปเอง
ๆ ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน หรือที่ร้ายที่สุดเลยคือรหัส โอ ที พี
ซึ่งมันก็เหมือนเรายื่นกุญแจบ้านให้โจรเลยสิคะ
เป๊ะเลยครับ
แต่ก็สงสัยนะคะว่าวิธีคลาสสิกขนาดนี้มันยังใช้ได้ผลกับคนยุคนี้จริงๆเหรอคะ คือคนน่าจะเริ่มรู้ทันกันเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงอยู่ที่คนระวังตัวมากขึ้น แต่แฮกเกอร์ก็พัฒนาเหมือนกัน
อ๋อ
มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า Social Engineering หรือการหลอกลวงทางจิตวิทยาขึ้นมา
การหลอกลวงทางจิตวิทยา
ครับ นี่ไม่ใช่แค่ส่งลิงก์มาดื้อๆแล้วนะ แต่มันคือการสร้างเรื่องราวที่แนบเนียนขึ้นมาเลย
สร้างเรื่องราวหมายความว่ายังไงคะ
คือเขาจะสวมรอยเป็นคนที่เรามีแนวโน้มจะเชื่อใจครับ
เช่น
เช่น อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเราพัวพันคดีฟอกเงิน หรือเป็นพนักงานธนาคารบอกว่าบัญชีมีปัญหาต้องรีบกดลิงก์ด่วน
อ๋อ คือใช้ความกลัวมาบีบเรา
ใช่ครับ เขาใช้ความกลัวกับความเร่งรีบ มาบีบให้เราไม่มีเวลาคิดไตร่ตรอง ซึ่งมันได้ผลมาก เพราะเวลาคนเราตื่นตระหนก มักจะทำตามคำสั่งมากกว่าใช้เหตุผลครับ
ฟังดูน่ากลัวแล้วนะคะ แต่เดาว่ามันต้องมีวิธีที่แฮกเกอร์ต้องคุยกับเราเลย แต่ใช้คอมเจาะเข้ามาตรงๆเลยใช่ไหมคะ แบบในหนังนั่นแหละ
มีแน่นอนครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการโจมตีทางเทคนิค หรือ technical attacks
ค่ะ
ซึ่งเป็นการใช้ช่องโหว่ของซอฟต์แวร์โดยตรง วิธีที่พบบ่อยคือหลอกให้เราติดตั้ง malware
malware
โปรแกรมร้ายๆ ครับ อาจจะมาในรูปแบบไฟล์แนบในอีเมลที่เขียนหัวข้อว่าใบแจ้งหนี้ หรือแอปฟรีที่ดูไม่มีพิษมีภัย
พอเราติดตั้งปุ๊บ
malware ก็จะเริ่มทำงานเงียบๆเลยครับ คอยดักจับทุกอย่างที่เราพิมพ์ ขโมยรหัสผ่าน หรือที่อันตรายสุดๆ คือ มันสามารถเปลี่ยนมือถือของเราให้กลายเป็นเครื่องมือสอดแนมของแฮกเกอร์ได้เลย
โห แล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนไปกว่านี้อีกไหมคะ
มีครับ มีวิธีที่เรียกว่าเป็นการผสมผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันเลย นั่นคือ SIM swap
SIM swap
ครับ หรือการสวมรอยเบอร์โทรศัพท์ของเราไปเลย
ทำได้ยังไงคะนั่น
วิธีนี้แฮกเกอร์จะรวบรวมข้อมูลส่วนตัวของเราให้ได้มากที่สุดก่อน แล้วใช้ข้อมูลนั้นโทรไปหลอก call center ของค่ายมือถือ อ้างว่าเป็นเราที่ทำซิมหาย แล้วขอออกซิมใหม่
เดี๋ยวสิคะ หมายความว่าถ้าเขาทำสำเร็จ เบอร์โทรศัพท์ของเราจะไปอยู่ที่ซิมการ์ดของแฮกเกอร์แทนเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และนั่นคือหายนะเลย
เพราะว่า
เพราะรหัส โอ ที พี จากธนาคาร หรือลิงก์รีเซ็ตรหัสผ่านจากโซเชียลมีเดียทุกอย่างจะถูกส่งไปที่ซิมของแฮกเกอร์ทั้งหมด
ไม่นะ
โยครับ
น่ากลัวมาก
แต่นอกเหนือจากวิธีซับซ้อนพวกนี้ บางทีช่องโหว่มันก็มาจากเรื่องง่าย ๆ ที่เรามองข้ามไปเองเลยใช่ไหมคะ อย่างการใช้คอมสาธารณะแล้วลืมล็อกเอาท์
ใช่เลยครับ นั่นคือประตูบานใหญ่ที่เปิดรอไว้เลย การไม่ล็อกเอาท์โดยเฉพาะบน Wi-Fi สาธารณะที่ไม่ปลอดภัย อาจนำไปสู่การโจมตีที่เรียกว่า Session Hijacking ได้
Session Hijacking ชื่อดูเท่มาก มันคืออะไรคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราล็อกอินเข้าเว็บอะไรก็ตาม ระบบจะสร้างบัตรผ่านอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าคุกกี้
อ๋อ ที่มันคอยจำว่าเราล็อกอินอยู่
ใช่ครับ เพื่อบอกว่านี่คือเรานะ ไม่ต้องล็อกอินใหม่ทุกครั้ง การทำ Session Hijacking ก็เหมือนกันที่แฮกเกอร์ที่อยู่ใน Wi-Fi วงเดียวกับเรา แอบฉกบัตรผ่านใบนั้นไป
แล้วเอาไปใช้ต่อ
ถูกต้องครับ เอาไปใช้เข้าบัญชีของเราต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องรู้รหัสผ่านของเราด้วยซ้ำ
โอ้การคอยคุกกี้นี่เหมือนเมือนคนใจดิจิตอลไปเลยนะคะ ซึ่งในข้อมูลที่เราดูมาก็มีเคสจริงของคนหนึ่งที่เกือบจะโดนอะไรทำนองนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช้เป็นกรณีศึกษาที่ดีมากครับ คืออยู่ๆเขาก็ได้รับอีเมลแจ้งเตือนว่ามีการขอรีเซ็ตรหัสผ่าน Facebook ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำ
ค่ะ
จุดนี้คนส่วนใหญ่อาจจะตกใจแล้วกดลิงก์ไป แต่สิ่งที่เขาทำกลับเป็นการรับมือที่ยอดเยี่ยมมากครับ ขั้นแรกสุดเขาไม่ยุ่งกับอีเมลนั้นเลย แต่เขาไปเปลี่ยนรหัสผ่านอีเมลของตัวเองก่อน
ทำไมต้องเป็นอีเมลก่อนล่ะคะ ไม่ใช่ Facebook
เพราะอีเมลคือแม่กุญแจของทุกอย่างครับ
อ๋อ
ถ้าแฮกเกอร์ยึดอีเมลเราได้ เขาก็สามารถใช้ฟีเจอร์ลืมรหัสผ่านเพื่อยึดบัญชีอื่นๆ ทั้งหมดของเราได้อยู่ดี
จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นการรักษาอีเมลจึงสำคัญที่สุด พอเขาเปลี่ยนรหัสอีเมลเสร็จ ก็ค่อยตามไปเปลี่ยนรหัส Facebook และโซเชียลอื่นๆ จากนั้นก็ไล่เปิดการยืนยันตัวตน สอง ชั้น หรือ ทู เอฟ เอ ในทุกบัญชี เป็นการเสริมเกราะป้องกันทันทีเลย
แล้วพวกอีเมลปลอมที่อ้างว่ามาจาก Facebook ล่ะคะ มันมีจุดสังเกตง่ายๆไหมคะสำหรับคนที่ไม่เชี่ยวชาญเทคนิคมาก
มีจุดตายที่จับได้ง่ายมากครับ กลลวงของอีเมลพวกนี้คือมันจะพยายามสร้างความรู้สึกเร่งด่วน
ขู่ให้เรากลัว
ใช่ครับ บัญชีของคุณจะถูกลบใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรแบบนี้ เพื่อกดดันให้เราคลิกโดยไม่ทันคิด
แล้วจะตรวจสอบยังไงคะ
วิธีที่ง่ายที่สุดคือ อย่าดูแค่ชื่อผู้ส่งครับ แต่ให้กดดูที่อยู่อีเมลแบบเต็ม
อย่างในตัวอย่างจากแหล่งข้อมูลนี้ชัดมากเลยค่ะ ชื่อผู้ส่งคือ Facebook แต่พอขยายดูอีเมลจริงกลับเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยค่ะ
ใช่ครับ จุดจับโป๊ะคือชื่อโดเมน หรือข้อความหลังเครื่องหมาย at ถ้ามันไม่ใช่ at facebook dot com หรือ at facebookmail dot com ก็การันตีได้เลยว่าเป็นของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเจอแบบนี้ก็คือห้ามคลิกเด็ดขาดแล้วลบทิ้งไปได้เลย
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพวิธีการของแฮกเกอร์แล้ว ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาทำไปเพื่ออะไรคะ การแฮ็กบัญชีคนธรรมดาทั่วไปหรือแม้แต่เพจใหญ่ ๆ มันให้ผลตอบแทนคุ้มค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
แรงจูงใจมันหลากหลายกว่าแค่เรื่องเงินครับ แหล่งข้อมูลแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มหลักๆ ที่น่าสนใจมาก ข้อแรกสำหรับบัญชีคนทั่วไปอย่างเราๆ เป้าหมายหลักไม่ใช่ตัวเราครับ แต่เป็นความน่าเชื่อถือที่เรามีต่อเพื่อนและครอบครัว
อ๋อ
แฮกเกอร์จะสวมรอยเป็นเรา แล้วทักไปยืมเงินคนใกล้ชิด ซึ่งโอกาสสำเร็จสูงมาก
โห คือเขาไม่ได้แฮ็กเรา แต่เขาแฮ็กเครือข่ายความสัมพันธ์ของเรา
ถูกต้องครับ ส่วนข้อ สอง จะขยับไปที่เป้าหมายใหญ่ขึ้นคือ บัญชีที่น่าเชื่อถือในสังคม เช่น เพจของหน่วยงานราชการ
เพื่อใช้ความน่าเชื่อถือของเพจนั้น
ใช่ครับ มาเป็นเครื่องมือโพสต์หลอกลวงคนจำนวนมากในวงกว้างทำให้เหยื่อหลงเชื่อง่ายขึ้นไปอีก
แล้วถ้าเป็นบัญชีของอินฟลูเอนเซอร์หรือเพจดัง ๆ ที่มีผู้ติดตามเป็นล้านล่ะคะ อันนี้น่าจะเป็นเป้าหมายหลักเลยใช่ไหม
ใช่เลยครับ และนี่คือข้อที่ สำหรับบัญชีที่มีผู้ติดตามเยอะ แฮกเกอร์ไม่ได้มองแค่การหลอกเอาเงิน แต่มองว่ามันคือสินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนความน่าเชื่อถือของเจ้าของบัญชีให้กลายเป็นเครื่องมือสร้างความเสียหายในวงกว้างได้
เหมือนกรณีของยูทูบเบอร์ดังอย่างบี้เดอะสกาที่เคยโดนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เคสนั้นก็สันนิษฐานกันว่าเกิดจากจุดเล็กๆ แค่แอดมินคนหนึ่งไม่ได้เปิดใช้งาน ทู เอฟ เอ เท่านั้นเอง
เหลือเชื่อเลย แค่คนเดียวก็ทำให้ระบบพังได้ทั้งระบบ แล้วแรงจูงใจแบบอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เรื่องเงินล่ะคะ มีไหมคะ
มีครับ นั่นคือข้อ สี่ เพื่ออวดฝีมือหรือสร้างชื่อเสียง แฮกเกอร์บางกลุ่มไม่ได้ต้องการเงิน แต่ต้องการการยอมรับในวงการใต้ดิน และข้อสุดท้ายที่อันตรายไม่แพ้กันคือ เพื่อแรงจูงใจทางการเมือง
อ่า
ใช้บัญชีที่ยึดมาได้เป็นเครื่องมือปล่อยข่าวปลอม หรือโจมตีฝ่ายตรงข้ามครับ
โอเค ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ความเสียหายมันเป็นวงกว้างและร้ายแรงกว่าแค่การเสียบัญชีไปเฉยๆมาก งั้นตอนนี้เรามาเข้าเรื่องสำคัญที่สุดกันดีกว่า มาสรุปเป็น checklist ที่ทำตามได้จริงเลย ว่าเราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไรบ้างคะ
ได้เลยครับ มาเริ่มที่การป้องกันกันก่อน ข้อแรกและเป็นพื้นฐานที่สุด คือตั้งรหัสผ่านให้แข็งแกร่ง ต้องยาว มีทั้งตัวอักษรเล็กใหญ่ ตัวเลข สัญลักษณ์ผสมกัน และที่สำคัญสุดๆ คือ ห้ามใช้รหัสผ่านเดียวกันในทุกบริการครับ
เพราะถ้าหลุดที่หนึ่งก็คือไปหมดเลย
เหมือนล้มโดมิโนเลยครับ ข้อ สอง เปิดใช้งานการยืนยันตัวตน สอง ชั้น หรือ ทู เอฟ เอ
อันนี้สำคัญมาก
สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยครับ รหัสผ่านอย่างเดียวเอาไม่อยู่แล้ว
ข้อ สอง เรื่อง ทู เอฟ เอ นี่มันตรงกับเคสของ B The Sky ที่เราคุยกันเป๊ะเลยนะคะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่าความปลอดภัยของทั้งระบบขึ้นอยู่กับจุดที่อ่อนแอที่สุดเสมอ ต่อกันที่ข้อ สาม อย่าไว้ใจใครง่ายๆ ไม่คลิกลิงก์แปลกปลอมเด็ดขาด
ค่ะ
ข้อ สี่ หมั่นตรวจสอบกิจกรรมในบัญชี เข้าไปดูประวัติการล็อกอินเป็นประจำ ถ้าเจออุปกรณ์ที่ไม่คุ้นเคย ให้รีบกดให้ออกจากระบบแล้วเปลี่ยนรหัสผ่านทันที
ข้อ ห้า อัปเดตซอฟต์แวร์เสมอ และข้อสุดท้าย ล็อกเอาท์ทุกครั้งเมื่อใช้เครื่องที่ไม่ใช่ของเราค่ะ
ถูกต้องครับ
เป็น checklist ที่ครอบคลุมมากค่ะ แต่ในโลกความจริงมันอาจจะมีวันที่เราพลาดไป ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ คือโดนแฮ็กไปแล้ว step แรกที่ต้องทำทันทีคืออะไรคะ
ถ้าเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่ต้องทำแข่งกับเวลาคือการจำกัดความเสียหายครับ
จำกัดความเสียหาย
อันดับแรกสุดเลยนะ รีบแจ้งเพื่อนและคนรู้จัก ผ่านช่องทางอื่นที่เรายังคุมคุมได้ เช่นโทรศัพท์ เพื่อบอกพวกเขาว่าบัญชีเราโดนแฮ็กอย่าหลงเชื่อข้อความใด
เพื่อหยุดไม่ให้คนอื่นโดนหลอกต่อ
ๆ ใช่ครับ จากนั้นอันดับ สอง รีบกู้คืนบัญชี ถ้ายังพอเข้าได้ให้รีบเปลี่ยนรหัสผ่าน เตะทุกอุปกรณ์แปลกปลอมออกแล้วเปิด ทู เอฟ เอ ทันที แต่ถ้าเข้าได้ไม่ได้แล้ว ให้รีบติดต่อศูนย์ช่วยเหลือของแพลตฟอร์มนั้นๆ โดยตรง
แล้วพอได้บัญชีคืนมาแล้ว คือจบเลยใช่ไหมคะ
ยังครับ นั่นแค่เริ่มต้น ยังมีสิ่งที่ต้องทำต่ออีก
อ้าวเหรอคะ
อันดับ สาม ตรวจสอบความผิดปกติทั้งหมด เมื่อได้บัญชีคืนมาแล้ว ให้เช็คทุกซอกทุกมุมเลยครับ ไล่ตั้งแต่ข้อมูลส่วนตัว อีเมล เบอร์โทรถูกเปลี่ยนไหม
ค่ะ
อันดับ สี่ สแกนไวรัสในอุปกรณ์ของเรา เพราะต้นตออาจจะมาจากมัลแวร์ที่ยังซ่อนอยู่ในเครื่องก็ได้
แล้วถ้าไม่กำจัดออกไปก็อาจจะโดนซ้ำอีก
ถูกต้องครับ และสุดท้ายไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานครับ
ฟังมาทั้งหมดนี่เหมือนกับว่า แก่นของเรื่องนี้คือชีวิตดิจิตอลของเรามันตั้งอยู่บนความไว้ใจบางๆนะคะ แล้วแฮกเกอร์ก็แค่หาทางใช้ประโยชน์จากความไว้ใจ ความกลัวหรือแม้แต่ความขี้เกียจของเราเอง
ถูกต้องที่สุดเลยครับ เทคโนโลยีอย่าง ทู เอฟ เอ หรือระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ เป็นเครื่องมือป้องกันที่ดีมาก แต่ด่านแรกที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ก็คือสติ และนิสัยขี้สงสัยของเราเอง
อืม
การหยุดคิดแค่ สาม วินาที ก่อนจะคลิกลิงก์อะไร หรือก่อนจะเชื่อเรื่องราวที่ถูกส่งมา มันสามารถป้องกันความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียวครับ
ทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ วันนี้เราคุยกันเน้นเรื่องการป้องกันบัญชีของตัวเองเป็นหลัก แต่ลองมองภาพให้ใหญ่ขึ้นอีกนิด การที่บัญชีของเราถูกแฮ็กมันอาจไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป มันอาจสร้างผลกระทบเป็นลูกโซ่ที่อันตราย ไม่ใช่แค่กับเพื่อนของเรา แต่กับองค์กรที่เราทำงานอยู่ก็ได้คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วความรับผิดชอบ ร่วมกัน ในการสร้างสังคมดิจิทัลที่ปลอดภัย มันควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังว่ารายการในวันนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามช่องของดีเจต่ายทุกๆ ช่องทาง เช่น ไลน์กลุ่มต่างๆ YouTube ของดีเจต่าย และทุกๆ แพลตฟอร์มที่เสียงของดีเจต่ายจะไปถึง ขอขอบคุณจากใจที่ติดตามกันนะครับ แม้ว่าบางท่านอาจจะยกเลิกการติดตามกันไปแล้ว แต่ก็ยังกลับมาติดตามกันอีก ก็ขอขอบคุณมากครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ขอฝากช่อง YouTube ของดีเจต่ายไว้พิจารณาด้วยนะครับ วันนี้ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย จนกว่าจะกลับมาพบกันใน ep หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ